วันนี้เราจะมาเก็บ ลูกเสาวรสกันนะครับทุกคน นี่ เห็นไหมครับ โอ๊ยสูงมากโอ้ มามามา ตามมาดูตามมาดู มีไหม เดี๋ยวลูกหนึ่ง นี่ เห็นบ่ มีใครเคยกินบ้างครับลูกเสาวรส อันนี้ปลูกเองนะครับ มีแต่ลูกสวยๆ นี่ยังยังไม่ สุก โอ้ โอ้ ฮะ ยกแห้งจนหัก โอเคพอแล้วลูกไม่กิน
ฮะ
พอแล้ว